ในจินตนาการของพี่แขกอะคุณอั๋นสุพรรณหงส์มันเป็นรางวัลแบบ conservative นึกออกปะ ไม่
อืม
เชิง conservative อะมันเป็น mainstream ใช้คำว่านี้
อืมอืมอ่าอ่า
ไม่ใช่ conservative แต่ว่ามันเป็นmainstream เมื่อมันเป็น mainstream เนี่ยย่อมไม่มีหนังที่คาบลูกคาบดอกอะอยู่ในสายตาของกรรมการ
ดูอินดี้อินดี้หน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เพราะว่า The Last Breath of สามย่านเนี่ยเป็นหนังที่
อืม
คนที่มีส่วนร่วมผลักดันมากนะคะผู้กำกับเนี่ยคือคุณเปรมประภัสผลิตผลการพิมพ์ แล้วแต่ส่วนคนที่พี่แขกจะใช้คำว่าเปรียบประหนึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างก็แล้วกันก็คือคุณเนติวิทย์ คุณอ่านรู้จักน้องเนติวิทย์ใช่ไหมน้องเนติวิทย์ที่โอ้โหเข้าจุฬาปีแรกก็มีประเด็นเรื่องแบบ
โอ้ยสารพัดเรื่องอืมอืม
การท้าทายพิธีต่างๆการต่อต้านโซตัสรับน้องแล้วเนติวิทย์ก็ไม่ไปเกณฑ์ทหารคุณอ่านนึกออกปะคือตัวเนติวิทย์เองอ่ะด้วยตัวของเขาเนี่ยก็มีความ
อืม ครับ อ่า อ่า
ใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการตั้งคำถามกับหลายๆหลายๆอย่างของสังคมแล้วตัวเขาเองก็ประท้วงนะคะการเกณฑ์ทหารด้วยการที่ตัวเองอ่ะไม่ยอมไปเกณฑ์ทหารทั้งๆที่ตัวเองจะเรียนรอดอก็ได้หรืออะไรก็ได้
หรือไม่หมอบกราบไงไม่หมอบกราบอืม
ใช่แต่เขาแค่
อืม
เขาอยากต่อสู้เชิงสัญลักษณ์อ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วจนเขาเรียนจบเขาก็ไปบวช แล้วก็ทำแต่ว่าเนติวิทย์เนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคุณอั๋นคือเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมากๆแล้วก็ในขณะที่เขาใช้หลายๆอย่างในชีวิตของเขาอะเป็นการตั้งคำถามกับสังคมแต่ตัวเขาเองอะไม่ได้ต่อสู้แบบก้าวร้าว
อืม
ไม่เคยไปประท้วงอะไรที่แบบ aggressive แบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะ แบบ
รุนแรง
ใช้ความรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนที่
อืม
เป็นลูกศิษย์สศิวรักษ์อย่างเงี้ยคุณอ่านนึกออกเปล่าคือในอีกด้านหนึ่งอะก็เป็นคนเหมือน conservative มากๆถ้าถามพี่แขกอะ จะเป็นคนใช้ภาษาไทยแบบเป๊ะที่สุด
อืม
ใช้ภาษาไทยแบบเหมือนยังกับชาติมาเกิดจากรัชกาลจากคนสมัยแบบแม่พลอยอะไรอย่างเงี้ยคุณอั๋น
อ่าอ่า
คือนางอะเป็นคนแปลกสำหรับพี่แขกคือมีความอยู่ในประเพณีนิยมอะไรบางอย่าง อย่างมากแต่ก็ตั้งคำถามที่มัน
อืม
challenge ที่มัน provoke ก็คือ
อืม
มันตบแล้วเราตื่นอะตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยจากกิจกรรมของเขานี่คือลักษณะของเนติวิทย์แล้วก็เป็นคนเนิร์ด เป็นเนิร์ดเป็นหนอนหนังสือ แล้วก็เนติวิทย์ก็ทำสำนักพิมพ์สามย่านด้วยนะคะแปลหนังสือยากๆเลยก็ไม่รู้ออกมาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม สำหรับผมนะผมว่าเขาเป็นคนน่าสนใจมากเลย
หนังสือ มาก
ผมอยากคุยกับเขา
เขาเป็นปัญญาชนน่ะ สำหรับพี่แขกอ่ะอันเนี้ยความหมายของคำว่าปัญญาชนอ่ะพี่แขกจะมอบให้กับเนติวิทย์
เออจริงๆ อืมอืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ